สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นป .หก ทุกคนนะครับ วันนี้ครูอุ้มมุมสบายนะครับก็จะพานักเรียนมาทำแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์นะครับที่ หนึ่งจุดสาม นะครับตามสื่อ DLTV นะครับในเรื่องของตัวประกอบนะครับและตัวประกอบเฉพาะของจำนวนนับนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ข้อที่หนึ่งครับตัวประกอบทั้งหมดของ ยี่สิบ มีกี่ตัวนะครับ เราก็มาหาตัวประกอบทั้งหมดของ ยี่สิบ กันครับ ก็จะมีอะไรบ้างครับ มีหนึ่งใช่ไหมครับตัวประกอบทั้งหมดของ ยี่สิบ ก็จะมี หนึ่ง สอง สี่ ห้า สิบ และ ยี่สิบ มีกี่ตัวครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ตัวประกอบของ ยี่สิบ มี หก ตัวนะครับ ตัวประกอบคืออะไรก็คือจำนวนนับที่หารจำนวนนับเหล่านั้นได้ลงตัวนะครับ ก็คือตัวประกอบทั้งหกตัวนี้สามารถหาร ยี่สิบ ได้ลงตัวนะครับ ต่อไปครับตัวประกอบเฉพาะของ ยี่สิบ ได้แก่ สอง และ ห้า นะครับ ตัวประกอบก็เฉพาะก็คือตัวประกอบที่เป็นจำนวนเฉพาะนะครับ จำนวนเฉพาะก็คือจำนวนที่มีแค่หนึ่งและตัวของมันเองหารได้ลงตัวนะครับ ใครไม่เข้าใจก็ย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้นะครับ ต่อไปข้อที่สองนะครับ ตัวประกอบทั้งหมดของ ยี่สิบเจ็ด มีกี่ตัว อ่า เราก็มาไล่ดูครับ มีหนึ่ง มีสาม มีเก้า และ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ที่สามารถหาร ยี่สิบเจ็ด ได้ลงตัว แสดงว่ามีตัวประกอบทั้งหมดอยู่ สี่ ตัวนั่นเองนะครับ ตัวประกอบที่เป็นจำนวนเฉพาะก็จะมีแค่ สาม ตัวเดียวนะครับ ต่อไปข้อที่สามครับ ตัวประกอบทั้งหมดของ สามสิบหก มีกี่ตัว เราก็มาไล่ดูครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ หก เก้า สิบสอง สิบแปด นะครับ และ สามสิบหก อ่า หลายตัวเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า มีทั้งหมด เก้า ตัวนะครับ ตัวประกอบที่เป็นจำนวนเฉพาะก็จะมี สอง อ่า และ สาม นะครับ มี สอง ตัวนะครับ ต่อไปข้อที่สี่นะครับ ตัวประกอบทั้งหมดของ สี่สิบแปด มีกี่ตัว เราก็มาไล่ดูครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ หก อะไรครับ แปด สิบสอง สิบหก ยี่สิบสี่ และ สี่สิบแปด อ๋อ มีเยอะมากครับ เกือบไม่พอนะครับ มีทั้งหมด สิบ ตัวนะครับ สิบ ตัว ตัวประกอบเฉพาะก็จะมี สอง มองดูแล้วมี สอง และ สาม เหมือนเดิมนะครับ ต่อไปข้อที่ห้านะครับ ตัวประกอบทั้งหมดของ ห้าสิบเอ็ด มีกี่ตัว หนึ่ง นะครับ สาม สิบเจ็ด และ ห้าสิบเอ็ด มีทั้งหมด สี่ ตัวนะครับ ที่สามารถหาร ห้าสิบเอ็ด ได้นะครับ ต่อไปตัวประกอบทั้งหมดหรือตัวประกอบเฉพาะทั้งหมดของ ห้าสิบเอ็ด ก็จะมีอะไรครับ สาม และ สิบเจ็ด นะครับ ต่อไปข้อที่หกนะครับ ตัวประกอบทั้งหมดของ หนึ่งร้อย นะครับ มีทั้งหมดกี่ตัวนะครับ หนึ่งร้อย นะ มาดูครับ หนึ่ง สอง สี่ ห้า สิบ ยี่สิบ ยี่สิบห้า นะครับ ห้าสิบ และ หนึ่งร้อย นะครับ มีทั้งหมด เก้า ตัวใช่ไหมครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า มี เก้า ตัวนะครับ ตัวประกอบเฉพาะของ หนึ่งร้อย ก็จะมี สอง อ่า สอง และ ห้า นะครับ มี สอง ตัว ต่อไปข้อที่เจ็ดครับ ตัวประกอบทั้งหมดนะครับของ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า มีกี่ตัวเรามาไล่ดูครับ หนึ่ง ห้า เจ็ด ยี่สิบห้า นะครับ สามสิบห้า สามสิบห้า และ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า มีทั้งหมดกี่ตัวครับ ขอลบตรงนี้ออกก่อนปึ๊บ มีทั้งหมด หก ตัวใช่ไหมครับ มีทั้งหมด หก ตัว ทีนี้ตัวประกอบเฉพาะก็จะมี ห้า และ เจ็ด นะครับ มี สอง ตัว ห้า และ เจ็ด ต่อไปข้อที่แปดครับ ตัวประกอบทั้งหมดของหนึ่ง เอ้ย สองร้อยสิบ นะครับ ตัวประกอบทั้งหมดของ สองร้อยสิบ มีกี่ตัว อ่า หนึ่ง สอง สาม ห้า หก เลยครับ เจ็ด สิบ สิบสี่ อ่า ไม่พอต้องขึ้นบรรทัดใหม่แล้วครับ เยอะมากนะครับ สิบห้า อะไรครับ ยี่สิบเอ็ด หารได้นะครับ ยี่สิบเอ็ด ยังไม่หมดครับ สามสิบ สามสิบห้า เจ็ดสิบ หนึ่งร้อยห้า สุดท้ายนะครับ และ สองร้อยสิบ นะครับ มีทั้งหมด สิบหก ตัว โอ้ เยอะมากเลยนะครับ ทีนี้ตัวประกอบเฉพาะของ สองร้อยสิบ ก็จะมี สอง สาม ห้า อ่า และ เจ็ด นะครับ เรียบร้อยนะครับ เรามาดูในข้อต่อไปนะครับ ในหน้าที่สองนี้นะครับ เขาให้เราหาตัวประกอบทั้งหมดของ ยี่สิบสี่ นะครับ และก็ตัวประกอบเฉพาะ แล้วก็เขียนในรูปการคูณตัวประกอบเฉพาะนะครับ อ่า ยี่สิบสี่ มีตัวประกอบตัวไหนบ้างครับ เราเคยทำมาแล้วนะครับ จำนวนที่หาร ยี่สิบสี่ ได้ลงตัวก็จะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ หก แปด สิบสอง และ ยี่สิบสี่ นะครับ ตัวประกอบเฉพาะ ตัวประกอบเฉพาะก็จะมี สอง สอง และอะไรครับ และ สาม นะครับ เขียนในรูปการคูณนะครับ ของ ยี่สิบสี่ ก็จะได้เป็น สอง คูณ สอง เป็น สี่ สี่ สอง เป็น แปด แปด สาม ยี่สิบสี่ นะครับ ก็คือเขียนในรูปการคูณตัวประกอบเฉพาะนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ต่อไปครับ ข้อที่สองนะครับ ตัวประกอบเฉพาะของเท่าไหร่ครับ นะ ตัวประกอบเฉพาะของ สี่สิบห้า นะครับ ตัวประกอบเฉพาะของ สี่สิบห้า อ่า มีตัวไหนบ้างครับ สี่สิบห้า ครับ อ่า มี หนึ่ง นะครับ สอง ได้ไหม สอง ไม่ได้ สาม นะครับ ห้า อ่า ห้า แล้วอะไรครับ หก ไม่ได้ เจ็ด ไม่ได้ แปด ไม่ได้ เก้า อ่า สิบ ไม่ได้ แล้วก็มา สิบห้า สิบห้า แล้วก็และ สี่สิบห้า อ่า นะครับ ตัวประกอบเฉพาะของ สี่สิบห้า ก็จะมี สาม อ่า และ ห้า นะครับ ทีนี้เขียนในรูปของการคูณนะครับ เขียน สี่สิบห้า ในรูปของการคูณตัวประกอบเฉพาะก็จะเป็น สาม สาม คูณ สาม เป็น เก้า เก้า ห้า สี่สิบห้า เรียบร้อยนะครับ ต่อไปข้อที่ สาม นะครับ ห้าสิบเอ็ด นะครับ ห้าสิบเอ็ด ตัวประกอบทั้งหมดของ ห้าสิบเอ็ด ได้แก่ หนึ่ง สาม สิบเจ็ด และ ห้าสิบเอ็ด ตัวประกอบเฉพาะของ ห้าสิบเอ็ด ก็จะเป็น สาม และ สิบเจ็ด นะครับ เขียนในรูปของการคูณนะครับ เขียน ห้าสิบเอ็ด ในรูปของการคูณตัวประกอบเฉพาะก็จะเป็น สาม คูณ สิบเจ็ด อ่า ง่ายไหมครับ ไม่ยากเลยนะครับ ต่อไปครับข้อที่สี่ครับ หกสิบหก อ่า ตัวประกอบทั้งหมดของ หกสิบหก มีอะไรบ้าง ก็จะมี หนึ่ง มี สอง มี สาม มี หก สิบเอ็ด ยี่สิบสอง สามสิบสาม และ หกสิบหก นะครับ ตัวประกอบเฉพาะก็จะมีอะไรบ้างครับ ตัวประกอบเฉพาะก็จะมี สอง ใช่ไหมครับ สอง อะไรครับ สาม แล้วก็และ สิบเอ็ด นะครับ ทีนี้เขียน หกสิบหก ในรูปของการคูณตัวประกอบเฉพาะนะครับ ก็จะเป็น สอง คูณ สาม เป็น หก หก คูณ สิบเอ็ด เป็น หกสิบหก นั่นเองนะครับ ต่อไปข้อที่ห้านะครับ ตัวประกอบทั้งหมดของ เจ็ดสิบสอง อ่า ก็จะมี หนึ่ง มี สอง มี สาม มี สี่ มี หก มี แปด มี เก้า โอ้ เยอะเลยนะครับ สิบสอง สิบแปด ยี่สิบสี่ สามสิบหก อ่า และ เจ็ดสิบสอง พื้นที่ไม่พอนะครับ และ เจ็ดสิบสอง ทีนี้ตัวประกอบทั้งตัวประกอบเฉพาะของ เจ็ดสิบสอง นะครับ ก็จะมี สอง มองดูแล้วมี สอง และ สาม นะครับ ทีนี้เขียน เจ็ดสิบสอง ในรูปของการคูณตัวประกอบเฉพาะก็จะเป็น สอง คูณ สอง เป็น สี่ สี่ สอง เป็น แปด นะครับ แปด สาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ คูณ สาม เป็น เจ็ดสิบสอง เรียบร้อยนะครับ นักเรียนก็ต้องฝึกทำบ่อยๆนะครับ ฝึกสังเกตนะครับ ต่อไปข้อที่หกนะครับ ตัวประกอบทั้งหมดของ แปดสิบเอ็ด อ่า ก็จะมี หนึ่ง สาม เก้า ยี่สิบเจ็ด นะครับ และ แปดสิบเอ็ด ตัวประกอบเฉพาะนะครับ ก็จะมีแค่อะไรครับ สาม ใช่ไหมครับ ตัวประกอบเฉพาะของ แปดสิบเอ็ด ก็จะมีแค่ สาม ทีนี้เขียนในรูปของการคูณนะครับ สาม คูณ สาม เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด คูณ สาม เป็น แปดสิบเอ็ด เรียบร้อยนะครับ อ่า ต่อไปนะครับ ตัวประกอบทั้งหมดของ เก้าสิบ ก็จะมี หนึ่ง สอง สาม ห้า เก้า สิบ สิบห้า นะครับ สิบแปด สามสิบ อ่า สี่สิบห้า สุดท้ายนะครับ และ เก้าสิบ ทีนี้ตัวประกอบเฉพาะของ เก้าสิบ ก็จะมี สอง นะครับ มี สาม และ ห้า ทีนี้เขียน เก้าสิบ ในรูปการคูณตัวประกอบเฉพาะก็จะเป็น สอง คูณ สาม คูณ สาม คูณ ห้า นะครับ เรียบร้อยต่อไปข้อที่ แปด นะครับ ตัวประกอบทั้งหมดของ หนึ่งร้อยสิบ ได้แก่ หนึ่ง นะครับ สอง ห้า สิบ นะครับ สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ห้าสิบห้า และ หนึ่งร้อยสิบ ตัวประกอบเฉพาะก็จะมี สอง ห้า นะครับ และ สิบเอ็ด ทีนี้เขียน หนึ่งร้อยสิบ ในรูปการคูณตัวประกอบเฉพาะก็จะเป็น สอง คูณ ห้า คูณ สิบเอ็ด นะครับ เรียบร้อยครับ ต่อไปเราจะมาแสดงวิธีการแยกตัวประกอบนะครับ ทั้งการคูณ ทั้งการหารและการคูณนะครับ ทั้งการหารและการคูณ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ เรามาแยกตัวประกอบของ ยี่สิบเจ็ด วิธีทำนะครับ วิธีทำ ใช้นะครับ ใช้การตั้งหารโดยนำตัวประกอบของ สี่สิบแปด มาหารนะ ใช้นะครับ การตั้ง หารนะครับ โดยนำ ตัวประกอบนะครับ ตัวประกอบเฉพาะตัวประกอบเฉพาะ ก็คือให้เรานำตัวประกอบเฉพาะนะครับ ตัวประกอบเฉพาะ ของ โจทย์ของเราคือ ยี่สิบเจ็ด นะครับ มาหาร มาหารนะครับ เราก็ตั้งหารเป็นหารสั้นนะครับ ยี่สิบเจ็ด สาม สาม เก้า ยี่สิบเจ็ด นะครับ ก็ สาม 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 เป็น เก้า หารต่อไม่ได้เราก็ สิ้นสุดการหารนะครับ ดังนั้น ดังนั้น ยี่สิบเจ็ด นะครับ เท่ากับ สาม คูณ สาม คูณ สาม นะครับ นี่เป็นการแยกตัวประกอบของ ยี่สิบเจ็ด นะครับ โดยการนำตัวประกอบเฉพาะของ ยี่สิบเจ็ด มาหารนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นวิธี การนำตัวประกอบของ ยี่สิบเจ็ด นะครับ มาเขียนในรูปของการคูณนะครับ วิธีทำนะครับ ก็ ครูอุ้มจะไม่ขอขอไม่เขียนตรงนี้ด้านบนนะครับ เพื่อเป็นการประหยัดเวลา คลิปเราจะยาวเกินไปนะครับ ก็จะเป็น ยี่สิบเจ็ด นะครับ เท่ากับ อะไรครับ สาม คูณ เก้า ใช่ไหมครับ อ่า ก็จะเท่ากับ สาม คูณ อะไรคูณกันได้เก้าครับ ก็จะเป็น สาม คูณ สาม นะครับ อ่า ดังนั้น อ่า ยี่สิบเจ็ด นะครับ ก็เท่ากับ สาม คูณ สาม คูณ สาม ใช่ไหมครับ เหมือนกันเลยนะครับ ต่อไป สี่สิบห้า นะครับ วิธีทำนะครับผม สี่สิบห้า ก็ใช้วิธีการ ตั้งหารนะครับ โดยการนำตัวประกอบเฉพาะของ เขียนโดยย่อแล้วกันนะครับ นำ ตัวประกอบ เฉพาะ ของของอะไรครับของสี่สิบห้านะครับ มาหารนะครับ หารสั้นเหมือนเดิมนะครับก็ สี่สิบห้าเราก็ตั้งหารเลยนะครับ เอา สองไม่ได้ก็ต้องเป็นสามแล้วครับ สาม หนึ่งเป็นสาม สาม ห้าสิบห้านะครับก็เอาสามหารต่อครับ สาม ห้าสิบห้าหารต่อไม่ได้ก็สิ้นสุดการหารนะครับ ดังนั้นนะครับดังนั้น สี่สิบห้าก็เท่ากับสามคูณ สามคูณห้าอ่า ทีนี้เรามาดูฝั่งนี้นะครับใช้การคูณนะครับตัวประกอบเฉพาะมาคูณ วิธีทำ ขีดเส้นใต้ให้ด้วยชึบ จะได้เป็นระเบียบเรียบร้อย ต่อไปนะครับสี่สิบห้านะครับเราก็ นำอะไรครับ นำตัวประกอบของสี่สิบห้ามาเขียนในรูปของการคูณนะครับ ก็สี่สิบห้านะครับเท่ากับ สามคูณสิบห้าอ่า ก็จะเป็นสาม สิบห้าก็คือสามคูณห้า เรียบร้อยนะครับใช่ไหมครับอ่าเรียบร้อย ดังนั้นนะครับ สี่สิบห้าเท่ากับ สามคูณสามคูณห้า อ่าต่อไปครับข้อที่สามแยกตัวประกอบของ ห้าสิบสองนะครับแยกตัวประกอบของห้าสิบสอง เราก็วิธีทำเหมือนเดิมเลยนะครับวิธีทำนะครับ เราตั้งหารเลยไม่เขียนข้อความแล้วนะครับตั้งหารเลย ห้าสิบสอง ใช้การหารสั้นนะครับก็คือนำตัวประกอบเฉพาะของห้าสิบสองมาตั้งหารนะครับก็เริ่มจากสอง สอง สองเป็นสี่นะครับใช่ไหมครับ สอง สองเป็นสี่ เศษหนึ่งสิบสอง สอง สองอะไรได้สิบสอง สองหกสิบสองเป็นยี่สิบหก นะครับ ก็เอาสองมาหารอีกครับสองหนึ่งเป็นสอง สองสามเป็นหก หารต่อไม่ได้ก็สิ้นสุดการหารนะครับ ดังนั้น ดังนั้น ห้าสิบสองเท่ากับสองคูณ สองคูณสิบสาม ฝั่งนี้เป็นการคูณนะครับวิธีทำ ก็ ห้าสิบสองเท่ากับ สองคูณกับยี่สิบหกนะครับ สองตัวแรกไม่ได้แยกต่อคูณดึงลงมายี่สิบหกเกิดจากอะไรครับเกิดจากสองคูณกับสิบสาม นะครับ ดังนั้น ห้าสิบสอง เท่ากับ สอง คูณ สอง คูณ สิบสาม เหลือ สอง ข้อสุดท้ายแล้วครับ ลุยต่อครับ ต่อไปแยกตัวประกอบของ เก้าสิบเอ็ด แยกตัวประกอบของ เก้าสิบเอ็ด เราก็สิบเอ็ดมาตั้งนะครับ เอา เจ็ด สาม ไม่ได้ สอง ไม่ได้นะครับ ห้า ไม่ได้ก็ต้องเป็น เจ็ด เจ็ด หนึ่ง เป็น เจ็ด เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด สิ้นสุดการหารเรียบร้อยนะครับ ดังนั้น ข้อนี้สั้นนะครับ เก้าสิบเอ็ด เท่ากับ เจ็ด คูณกับ สิบสาม เรียบร้อยนะครับ อีกฝั่งหนึ่ง แยกตัวประกอบโดยใช้การคูณนะครับ ก็จะเป็น เก้าสิบเอ็ด เท่ากับ เจ็ด คูณกับ สิบสาม ตอบได้เลยครับ จบแล้วครับข้อนี้ ดังนั้น เก้าสิบเอ็ด เท่ากับ เจ็ด คูณ สิบสาม ไปอย่างรวดเร็วเลยนะครับ ต่อไป ตัวข้อสุดท้ายนะครับ แยกตัวประกอบของ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก นะครับ วิธีทำนะครับ เราก็เอา หนึ่งร้อยเก้าสิบหก มาตั้งหารนะครับ ก็จะเป็น สอง ก่อนเลยนะครับ สอง เก้าสิบแปด สอง แปดสิบหก อ่า ชื่ออันนี้ก็ สอง ต่อได้นะครับ สอง สี่ เป็น แปด เศษ หนึ่ง สอง เก้าสิบแปด ก็เป็น เจ็ด นะครับ เจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้า สิ้นสุดการหารนะครับ ดังนั้น หนึ่งร้อยเก้าสิบหก นะครับ เท่ากับ สอง คูณ สอง คูณ เจ็ด คูณ เจ็ด นะครับ ต่อไปการแยกตัวประกอบโดย การคูณนะครับ ก็จะเป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบหก นะครับ เท่ากับ สอง คูณกับ เก้าสิบแปด อ่า สอง ตัวแรกเสร็จแล้ว เก้าสิบแปด ก็คือ สอง คูณกับ สี่สิบเก้า นะครับ สี่สิบเก้า ก็จะเกิดจาก เจ็ด คูณ เจ็ด นะครับ ดังนั้น หนึ่งร้อยเก้าสิบหก เท่ากับ สอง คูณ สอง คูณ เจ็ด คูณ เจ็ด เรียบร้อยนะครับ สำหรับแบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดสาม นะครับ ของชั้นประถมศึกษาปีที่หก ฝากติดตามแบบฝึกหัดในชุดในชุดต่อๆไปด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปคลิปหน้า สวัสดีครับ